ท่านผู้ชมก็คงได้ดูคลิปไปแล้วใช่ไหมนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะเจ๊เบียร์ท่านผู้ชมเขาชื่อเจ๊เบียร์คนละยำก็คนละยำสองยำอะไรประมาณนั้นแหละความหมายของเขา
เนาะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าเดินประมาณยี่สิบแปดรอบแล้ว ลูกค้าไม่แวะแล้วนะคะนี่
เดินสักห้าสิบรอบได้ไหม
เอารอถึงรอบที่หกสิบอ่ะ พอรอบที่หกรอบที่หกสิบได้ไหม ได้ป่ะ
เป็นที่สาธารณะหรือว่าที่คุณเอง
อะไรนะครับ
เป็นที่สาธารณะหรือเป็นที่คุณเองเดินได้ไหมเดินได้ไหม เดินได้ไหมหกสิบรอบห้าสิบรอบ
ถ้าไปกดใครมาคะ
ไม่ได้โกรธค่ะเห็นคุณขาวก็บอก
แสดงว่าลูกค้าต้องมีเหมือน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 กดใครมาแล้วมาลงกับแม่ค้าหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ฉันดูออกกันเนี่ย ฉันดูออก ฉันดูออกคนแบบเนี้ย
คลิปนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรมากต้นเรื่องคือจริงๆคือถ้าเจ๊เนี่ยไม่ไปเกะกะละลานเขาก่อนเนี่ยนะเขาจะเดินสักร้อยรอบสองร้อยรอบสามร้อยรอบจะยืนแช่อยู่แถวๆนั้นก็ไม่แปลกอะไรคือเจ๊อย่าไปบอกว่าเขามาปั่นพฤติกรรมเนี่ยเขาไม่ได้มาปั่นคือคนเดินตลาดอ่ะคืออารมณ์มันชิลอ่ะเข้าใจไหมคือเดินไปดูตรงนู้นเดินไปดูตรงนี้อาจจะเดินเดินกลับไปดูอะไรอีกรอบนึงแต่มันไม่ได้หมายความความว่าเขาเดินบ่อยๆเขาจะต้องมาซื้อของเราเราอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขาคราวนี้เนี่ยเราต้องมองว่าร้านเรามาดูน่ากินไหมมันสะอาดไหมพฤติกรรมเรามันดีไหมแต่ดูจากที่เจ๊ไปว่าเขาเนี่ยนะ เจ๊เดินเนี่ยคุณคุณลูกค้าขาคุณเดินประมาณสักยี่สิบแปดรอบแล้วคือมันเหมือนคำเหน็บแนมอ่ะมันเหมือนคำเบียดเสียดแบบกันแนกันแหนแบบมึงมาเดินอะไรหน้าร้านกูบ่อยๆอะไรประมาณนั้นพอเขาสวนกลับมาหงายท้องไหม ขอเดินสักห้าสิบรอบได้ไหมเออนี่ก็ตอบกลับไปสักหกสิบรอบมาซื้อด้วยนะ เขาก็เลยย้อนกลับมาถามเขาที่ทนไม่ได้นะมันขึ้นอยู่ในใจเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันที่สาธารณะหรือมันที่ของคุณ เขาถามก็ถามถูกแหละจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเลยจะต้องมายุ่งกับเขาเนี่ยและดูจากหลายๆคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยท่านผู้ชมนะก็มีคนส่งมาให้ดูประมาณว่าเจ๊ก็ไปปั่นเขาเจ๊หยุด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 กินลูกค้าสั่งเดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่เรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยในการค้าขายมันก็สำคัญความมีมารยาท อันนี้สำคัญนะเราค้าขายอย่างนี้เนี่ยความมีมารยาทสำคัญพอหลังจากพี่คนนี้เนี่ยเสื้อลายจุดเดินไปเจ๊เบียร์ก็เอาเขามาบูลลี่ว่าเตี้ยๆอย่างนี้เนี่ยตบทีเดียวสลบนะเป็นเมื่อก่อนตบทีเดียวสลบ จะไปตบเขาทำไมอ่ะก็ตัวเองเป็นคนเริ่มก่อนอ่ะไปถามเขาอย่างนั้นพอเขาสวนกลับมาทำรับไม่ได้ทำไมตรงนั้นค่าใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมใครเดินผ่านไม่ได้คือใครเดินผ่านต้องซื้อยำกูอย่างเงี้ยเหรอคือมันไม่ใช่นะด้วยความที่เขาเป็นตลาดอย่างที่ผมบอกแหละคือคนก็ต้องเดินเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยกันแล้วยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ฉันอยากจะกินอะไรฉันก็ต้องคิดดูดีๆก่อนแล้วยิ่งสำคัญใหญ่เลยมารยาทถ้าไม่ดีก็ไม่ซื้ออร่อยแค่ไหนมารยาทไม่ดีก็ไม่ซื้อความสะอาดไม่มีก็ไม่ซื้อแม้ใส่ดีๆสิใส่ดีๆแล้วก็เลิกสักทีนะไอการบูลลี่คนอย่างนี้เนี่ยนะตัวเองยังไม่ชอบให้ใครมาบูลลี่ตัวเองเลยผมไม่อยากพูดเรื่องเรื่องเพศอะไรนะเพราะฉะนั้นตัวเองทำไมเอาคนอื่นมาบูลลี่ล่ะ ทำไมเอามาพูดอย่างนี้ตัวเตี้ยเนี่ยตบทีเดียวสลบเอาจะไปตบเขาอีกไหมคุณแล้วสุดท้ายก็ไปบอกเขาปั่นปั่นนู่นปั่นนี่ปั่นนั่นเขาเดินหลายๆรอบปั่นตรงไหนวะกูอยากรู้จริงๆเลยมันไม่ได้ปั่นหรอกเลิกเอาคำอย่างนี้มาแล้วก็สารภาพผิดคือยอมรับไปเลยว่าโอเคหนูผิดค่ะที่หนูใช้คำพูดไม่ดีหนูเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้จำเรื่องนี้ไว้เป็นประสบการณ์นะเพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปในเรื่องของการค้าขายก็อยากฝากไว้ประมาณนี้ไม่ได้สั่งไม่ได้สอนนะเพียงแต่พูดในแนวคิดของเราว่าความมันน่าจะเป็นผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสไม่ใช่คนมีความรู้มาจากไหนแต่พูดถึงความน่าจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำปฏิบัติต่อลูกค้าว่ามันประมาณนี้นะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ